หก แต้มเท่ากัน สาม ทีม สถานการณ์กลุ่มดีตอนนี้บอกได้คำเดียวว่า เดือดสุดๆ ทีมชาติไทยของเรากำลังยืนอยู่บนเส้นด้ายที่บางเฉียบในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือก เกมบุกเยือนไต้หวันนัดนี้ไม่ใช่แค่เกมฟุตบอลธรรมดา แต่มันคือศึกชี้ชะตา ที่จะตัดสินว่าเราจะได้ไปต่อหรือต้องหยุดแค่นี้ พลาดอาจหมายถึงการตกรอบ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่โค้ชอิชิอิจะส่งลงไปเดิมพันในเกมนี้คือใคร และ ห้า จุดตายที่เราต้องแก้ไขให้ได้สถานเดียว คืออะไร ไปดูกันเลยครับ ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องต้นกล้า Tackle ด้วยนะครับ
สวัสดีครับแฟนบอลชาวไทยทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TONKLA TACKLE ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์เจาะลึกแบบถึงพริกถึงขิง ก่อนเกมที่บอกได้เลยว่าเป็นศึกชี้ชะตาของทัพช้างศึกของเราครับ เอาล่ะครับ ในวันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมที่จะถึงนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีตามเวลาประเทศไทย ทีมชาติไทยของเรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่รออยู่ นั่นคือศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่มดี นัดที่ สี่ ที่เราต้องยกพลบุกไปเยือนไต้หวัน หรือที่เรารู้จักกันในชื่อไชนีส ไทเป ถึงสนามไทเป Municipal Stadium ซึ่งเป็นรังเหย้าของพวกเขาเลยทีเดียว เกมเยือนแบบนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอนครับ ตอนนี้สถานการณ์ในกลุ่มดีของเรา มันเดือดพล่านชนิดที่ว่าประหลอดแทบแตก หลังจากเกมที่แล้วเราเปิดบ้านเฉือนชนะไต้หวันมาได้แบบหืดจับนิดๆ แต่ที่สำคัญคือผลอีกคู่เป็นใจสุดๆ เมื่อศรีลังกาไปสร้างเซอร์ไพรส์เอาชนะเติร์กเมนิสถานได้ ผลลัพธ์นี้ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้มันบีบหัวใจมากๆครับ เพราะมีถึง สาม ทีมคือ ทีมชาติไทย เติร์กเมนิสถาน และศรีลังกา มี หก คะแนนเท่ากันเป๊ะ โอ้โห มันหมายความว่าทุกนัดหลังจากนี้ มีค่าเท่ากับนัดชิงชนะเลิศ พลาดไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียว และทุกประตูที่ยิงได้หรือเสียไป จะส่งผลต่อการเข้ารอบโดยตรง แม้เกมล่าสุดเราจะเก็บ สาม คะแนนสำคัญได้ แต่แฟนบอลหลายคนรวมถึงผมด้วย ก็ยังรู้สึกว่าฟอร์มการเล่นโดยรวมยังมีจุดที่ต้องปรับปรุงกันอยู่ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันกับ ห้า ข้อที่ทีมชาติไทยต้องปรับด่วน เพื่อการันตี สาม แต้มในเกมเยือนนัดนี้ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยครับ ความแม่นยำในจังหวะสุดท้าย นี่คือปัญหาคลาสสิกที่อยู่คู่กับทีมชาติไทยมานานครับ ในเกมที่แล้วเราเห็นได้ชัดเลยว่าเราสามารถสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำได้เยอะมาก ครองบอลบุกอยู่แทบจะฝ่ายเดียว แต่จังหวะสุดท้าย จังหวะจบสกอร์ยังขาดความเฉียบคมไปนิดหนึ่งทำให้โอกาสทองหลายครั้งต้องหลุดลอยไปอย่างน่าเสียดาย การจะเปลี่ยนโอกาสให้เป็นประตูได้นั้น ต้องอาศัยการตัดสินใจที่เด็ดขาดและความนิ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องเน้นย้ำกันเป็นพิเศษ เพราะในเกมระดับนานาชาติ โอกาสมันไม่ได้มาบ่อยครับ ถ้ามีแล้วต้องทำให้ได้ครับ ต่อกันที่ข้อที่ สอง ครับ การจัดการเกมรับและสมาธิ โอเคครับ นัดล่าสุดเราเก็บคลีนชีทได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ แต่ถ้ามองย้อนกลับไปหลาย ๆ เกมก่อนหน้านี้ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเกมรับของเรายังมีความผิดพลาดให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง โดยเฉพาะการรับมือกับลูกสวนกลับเร็ว และลูกตั้งเตะ ที่มักจะสร้างความเสียววาบให้กับแฟนบอลได้เสมอ จุดนี้สะท้อนถึงเรื่องสมาธิของผู้เล่นในแนวรับที่ต้องยืนระยะให้ได้ตลอด เก้าสิบ นาที การสื่อสารกันระหว่างผู้เล่น และการยืนตำแหน่งที่ถูกต้อง คือหัวใจสำคัญที่จะช่วยอุดรอยรั่วตรงนี้ได้ครับ
มาต่อกันที่ข้อที่ สาม ครับ การรับมือกับทีมที่เน้นพละกำลังและการปะทะหนัก จุดนี้เป็นอีกหนึ่งการบ้านชิ้นใหญ่ของทีมชาติไทยเลยครับ เวลาเราเจอกับทีมที่มีสรีระสูงใหญ่ แข็งแกร่ง และเล่นบอลสไตล์ถึงลูกถึงคน เรามักจะมีปัญหาในการยืนระยะให้ครบ เก้าสิบ นาที เราอาจจะครองบอลได้เหนือกว่าก็จริง แต่พอโดนเบียดโดนปะทะหนักๆเข้าไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้เรี่ยวแรงของเราลดลง และส่งผลต่อความแม่นยำในการเล่นจังหวะสุดท้ายได้เหมือนกันครับ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมร่างกายให้แข็งแกร่งทัดเทียมกับคู่แข่ง การมีกองกลางที่สามารถไล่บี้ ตัดเกม และช่วยชะลอเกมของคู่ต่อสู้ได้ จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราไม่ตกเป็นรองในเรื่องของพละกำลังครับ ข้อที่ สี่ ความหลากหลายในแท็กติกและแผนการเล่น แฟนบอลหลายคนคงรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับว่า บางครั้งรูปแบบการเข้าทำของเรามันดูตายตัวไปหน่อย เหมือนอ่านหนังสือเล่มเดิมซ้ำๆจนคู่แข่งเริ่มจับทางได้ถูก การเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือ สาม สี่ สาม เป็นแผนหลักของเราก็จริง แต่ในสถานการณ์ที่เกมมันตื้อๆตันๆ เจาะไม่เข้า เราจำเป็นต้องมีแผน B หรือแผน C สำรองไว้บ้างครับ เช่นการปรับมาใช้กองหน้าสองคน เพื่อเพิ่มมิติในกรอบเขตโทษ หรือการส่งผู้เล่นที่มีความเร็วสูง ลงไปกระชากหลากเลื้อยริมเส้น เพื่อเจาะแนวรับคู่แข่ง การมีความยืดหยุ่นทางแท็กติกแบบนี้ จะทำให้ทีมของเราอันตรายและคาดเดาได้ยากขึ้นอีกเยอะเลยครับ และมาถึงข้อสุดท้าย ข้อที่ ห้า การผสมผสานระหว่างผู้เล่นรุ่นใหม่กับแข้งเก๋าประสบการณ์ นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับ ทีมชุดนี้ของเรามีนักเตะรุ่นใหม่ฝีเท้าดีหลายคน ที่มาพร้อมกับความสด ความเร็ว และความกระหายที่อยากจะพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ แต่อย่างไรก็ตาม ในเกมที่เต็มไปด้วยความกดดัน และต้องตัดสินผลกันด้วยรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้ ประสบการณ์ของนักเตะรุ่นพี่อย่างพี่อุ้มธีรทรบุญมาทัน หรือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ทีมขาดไม่ได้ครับ ความเก๋า การอ่านเกม การตัดสินใจในจังหวะสำคัญ และความเป็นผู้นำในสนามของพวกเขา คือสิ่งที่สามารถเปลี่ยนเกมได้เลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งแบ็กซ้ายและกองหน้าตัวเป้า ที่เป็น สองตำแหน่งที่ทีมชาติไทยเรายังคงมองหาคนที่ใช่ที่สุดอยู่ การมีพวกเขาคอยประคองทีม น่าจะช่วยให้ทีมของเรามีความสมดุลและน่ากลัวมากยิ่งขึ้นครับ แต่สุดท้ายก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตัวเก๋าไม่ได้ติดมาในครั้งนี้ เอานะครับ พูดถึงสิ่งที่ต้องปรับกันไปจนครบ ห้า ข้อแล้ว ทีนี้มาถึงไฮไลท์ที่ทุกคนรอคอยกันดีกว่า นั่นก็คือการคาดการณ์ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ที่จะลงสนามในเกมบุกเยือนไต้หวันนัดนี้ ภายใต้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ของโค้ชมาซาทาดะอิชิอิ ผมคาดว่าหน้าตาของเราน่าจะออกมาเป็นแบบนี้ครับ มาเริ่มกันที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู แน่นอนว่ามือหนึ่งของเราในตอนนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเจ้าไม้ปฏิวัติคำไม้ครับ ด้วยฟอร์มการเซฟที่ยอดเยี่ยมและสม่ำเสมอ เขาคือคนที่ไว้ใจได้ที่สุดหลังแผงหลังของเราในเวลานี้
ต่อไปคือแผงหลัง สี่ คนครับ จากขวาไปซ้าย ตำแหน่งแบ็คขวา ผมเชื่อว่ายังคงเป็นหน้าที่ของสุพนันบุรีรัตน์ครับ ถึงแม้ในเกมที่แล้วเกมรุกทางฝั่งขวา อาจจะยังดูติดติดขัดขัดๆไปบ้าง แต่ในเรื่องของเกมรับ ความขยันและประสบการณ์ ยังถือว่าเขาเป็นตัวเลือกที่น่าไว้วางใจที่สุดในตำแหน่งนี้ครับ ส่วนคู่เซนเตอร์แบ็กนี่แหละครับที่น่าสนใจ คนหนึ่งที่น่าจะยืนพื้นแน่นอนคือณัฐพงษ์สายริยา ที่โชว์ฟอร์มได้แข็งแกร่งในเกมที่แล้ว แต่คู่หูของเขานี่สิครับ ผมขอเดาว่าโค้ชอิชิอิจะให้โอกาสสดึงคานพรหมสุภะลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ครับ ด้วยความสูงใหญ่และความแข็งแกร่งในการเข้าปะทะ น่าจะเข้ามาช่วยรับมือกับลูกกลางอากาศของไต้หวันได้อย่างดี ขยับมาที่ตำแหน่งแบ็กซ้าย หลังจากเกมที่แล้วเราเสียผู้เล่นตัวหลักไปจากอาการบาดเจ็บ เกมนี้จึงเป็นโอกาสของวันชัยจารุนงคลานครับ วันชัยเป็นแบ็กซ้ายธรรมชาติที่มีความโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับ เขาเล่นให้กับแบงค็อกยูไนเต็ดและมีประสบการณ์ในระดับ เอ เอฟ ซี Champions League มาแล้ว การมีแบ็กซ้ายที่ถนัดเท้าซ้ายจริง ๆ จะช่วยเพิ่มมิติในการเปิดบอลจากริมเส้นได้อย่างแน่นอน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการมากๆ ขยับขึ้นมาที่แผงมิดฟิลด์คู่กลางกันบ้างครับ ตำแหน่งนี้ผมมองว่าโค้ชอิชิอิจะยังคงยึดคู่เดิมจากนัดที่แล้ว คนแรกคือวีระเทพป้อมพันธ์ในบทบาทตัวคุมจังหวะเกม คอยเชื่อมเกมจากหลังไปหน้า ด้วยวิสัยทัศน์และการวางบอลที่แม่นยำของเขา จะเป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของเราครับ ส่วนอีกคนที่จะมาเล่นคู่กันในบทบาท Box to Box Midfielder คือธิติพันธ์พ่วงจันทร์ เจ้านิวจะคอยวิ่งขึ้นวิ่งลง ช่วยทั้งเกมรับ และสอดขึ้นไปหาจังหวะทำประตูในเกมรุก ด้วยพละกำลังที่ไม่มีหมด และความดุดันของเขา จะช่วยทำให้แดนกลางของเราแข็งแกร่ง และมีความสมดุลมากขึ้นครับ ทีนี้มาถึง สาม ประสานในแนวรุก ที่จะคอยปั้นเกมอยู่หลังกองหน้าตัวเป้ากันบ้าง เริ่มที่ปีกขวาครับ ตำแหน่งนี้ผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นนิโคลัส มิเกลสันถูกดันขึ้นมาเล่นสูงในบทบาทตัวรุกเต็มตัวครับ
การมีเขาอยู่ทางฝั่งขวา จะทำให้เกมรุกของเราอันตรายสุดๆ ทั้งความเร็ว การกระชากลากเลื้อย และการเปิดบอลที่แม่นยำของเขา จะสร้างปัญหาให้กับแนวรับไต้หวันได้อย่างแน่นอนครับ ตำแหน่งเพลย์เมเกอร์หรือหน้าต่ำ คงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากซูเปอร์สตาร์ของเรา เมสซี่เจ ชนาธิปสรงกระสินธ์ครับ เจ คือทุกสิ่งทุกอย่างในเกมรุกของทีมชาติไทย การเคลื่อนที่อิสระ การจ่ายบอลทะลุทะลวง และความสามารถเฉพาะตัวของเขา คืออาวุธเด็ดที่เราจะใช้เจาะกำแพงแนวรับของเจ้าบ้านครับ และปิดท้ายที่ตำแหน่งปีกซ้าย แน่นอนครับว่าต้องเป็นเจ้าเช็ค สุภโชค สารชาติ ผู้เล่นที่ฟอร์มร้อนแรงที่สุดของเราในตอนนี้ การลากตัดเข้าใน แล้วหาจังหวะยิงประตูด้วยเท้าขวาของเขา ถือเป็นท่าไม้ตายที่รู้ทั้งรู้แต่ก็ป้องกันได้ยากจริง ๆ ครับ
และแล้วก็มาถึงตำแหน่งที่สำคัญที่สุด ตำแหน่งที่แฟนบอลทุกคนจับตามองว่าจะสามารถเปลี่ยนโอกาสให้เป็นสกอร์ได้หรือไม่ กองหน้าตัวเป้าครับ ในเกมนี้ผมเชื่อมั่นว่าโค้ชอิชิอิจะให้โอกาสเจ้าต้นธีรศักดิ์เผยพิมาย ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงครับ หลังจากที่เขาได้พักมาในเกมที่แล้ว เกมนี้เขาจะกลับมาพร้อมกับความสดและความกระหายในการทำประตูแบบเต็มเปี่ยม ธีรศักดิ์เป็นกองหน้าสไตล์ poacher โดยธรรมชาติ การหาช่อง การยืนตำแหน่งในกรอบเขตโทษ และสัญชาตญาณในการเข้าฮอสของเขา คือสิ่งที่ทีมชาติไทยต้องการอย่างยิ่ง ในเกมที่เราตั้งเป้าจะบุกไปเก็บ สาม แต้มให้ได้ การมีเขาค้ำอยู่ในแดนหน้าจะช่วยดึงตัวประกบและเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมอย่างชนาธิปหรือสุภโชคได้มีโอกาสเล่นง่ายขึ้นอีกด้วยครับ นี่ก็คือ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่ผมคาดการณ์ว่าจะได้เห็นในเกมบุกเยือนไต้หวันครับ ซึ่งดูจากรายชื่อแล้วบอกได้คำเดียวว่าเป็นชุดผู้เล่นที่เน้นเกมรุกแบบเต็มสูบ โค้ชอิชิอิต้องการส่งสัญญาณชัดเจนว่าเรามาที่นี่เพื่อชนะ และยิงประตูให้ได้เยอะที่สุด เพื่อสร้างความได้เปรียบในเรื่องของผลต่างประตูได้เสีย ในกลุ่มที่กำลังขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือดนั่นเองครับ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับ สุดท้ายแล้วโค้ชอิชิอิอาจจะมีเซอร์ไพรส์หรือปรับเปลี่ยนแท็กติกตามความเหมาะสมหน้างานอีกที แต่ไม่ว่าใครจะได้ลงสนาม ผมเชื่อว่านักเตะทุกคนพร้อมที่จะลงไปสู้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อธงไตรรงค์บนหน้าอกอย่างแน่นอนครับ เอาละครับแฟนบอลทุกท่านศึกครั้งนี้มีความหมายมากกว่าแค่ สาม แต้ม มันคือการเดิมพันโอกาสในการผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปเอเชีย มาร่วมกันส่งเสียงเชียร์ส่งพลังใจให้กับทัพช้างศึกของเราให้ดังกึกก้องไปถึงไต้หวันกันนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ วันอังคารที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบ นาทีเป็นต้นไป มารวมพลังเป็นหนึ่งเดียว เชียร์ไทยไปด้วยกันครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน เปิดจอรอเชียร์และตะโกนคำว่าไทยแลนด์ไปพร้อมๆกันนะครับ
สำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการวิเคราะห์แบบนี้ และอยากเป็นกำลังใจให้เราฝากกดไลค์และที่สำคัญช่วยกันกดแชร์คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนๆ แฟนบอลชาวไทยได้ดูกันเยอะๆด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด ใครยังไม่ได้กดติดตาม กดเลยครับ กดติดตามช่อง TONKLA TACKLE แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ